คุณคะ
ขอบใจ นี่ยายนุชอยู่บ้านคนเดียว ไม่รู้ว่าไอ้ชยากรมามาวุ่นวายอีกหรือเปล่า เราคิดผิดหรือถูกเนี่ยที่เรามาที่นี่เนี่ย ทิ้งปลาย่างไว้ให้แมวเฝ้าซะละมั้ง
นั่นสินะคะ แต่เล็กก็ยิ่งไม่ค่อยยอมกลับบ้านอยู่ด้วย
อย่าไปเอ่ยถึงมันเลยนะ จนทีนี้ฉันลืมไปแล้ว ว่ายังมีมันเป็นลูกอยู่อีกคนหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโหให้ตบดิ เฮ้ย ใช่เลยคนเนี้ย โอ้โห
เฮ้ยถอยดิถอยดิถอยดิอะไรอะไรเป็นอะไรเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยอยู่ดีๆบอกใช่เลยใช่เลยเนี่ยอะไร
ก็วันก่อนพี่ผมเจอสาวที่หน้าลิฟต์ อย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลยโหเนี่ยใช่เลย
ใครวะ
อืมเขาอยู่ที่นี่เหรอพี่ หน้าเก๋ๆหุ่นแบบว่าอืมเขาอยู่ชั้นเดียวเราด้วยนะพี่ เฮ้ยพี่ เขาอ่อยผมด้วยอะ
จริงเหรอวะ
จริงดิวะโอ้ย ฟันค้างเลยอะเขาอ่อยผมด้วย
เฮ้ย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  ยายผู้หญิงคนนี้นะเว้ย
อืม
เขาชื่อว่ายายนิดา เขาทำงานเป็นนางแบบ แล้วที่สำคัญนะเว้ย เขาทำงานอยู่บริษัทพ่อมึงอะมึงไม่เคยเห็นเหรอเนี่ย บริษัทพ่อมึงอะนกเอี้ยงออกหน่อยแล้วโอ้โห
อืมผมจะไม่เคยเห็นได้ไงอะพี่เพราะผมไม่เคยเข้าไปที่บริษัทพ่อผมเลยอะ อืม เอ้ย เออคุณครับคุณเดี๋ยวครับ
คะ
คือ ผมจำได้แล้วว่าเราเคยเจอที่ไหน ที่ผับคืนก่อนนี้ครับ
อ๋อ แล้วไงล่ะคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่า ผมดีใจครับที่ได้เจอคุณอีก เอ่อ คุณ
นิดาค่ะ เออแล้วคุณพักที่นี่เหรอคะ
ครับ ผมนันทวัฒน์วรเลิศลักษณ์ครับ
อืม วรเลิศรัก เอ๊ะนิดาก็ทำงานกับตระกูลนี้เหมือนกันนะคะ
เหรอครับ ใช่บริษัทสุขภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่าครับ เพราะถ้าใช่อ่ะ นั่นน่ะ บริษัทพ่อผมเองครับ
อืม คิดคิดไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะคุณนัน ที่อยู่ๆจะมาจับแพะชนแกะ ให้ตะวัดเนี่ยมาเจอกับหนูนุช แล้วให้หนูนุชเนี่ยมาปิ๊งตะวัดน่ะ อุ๊ยเอางี้ดีไหมคะเดียนว่าเราไปหาหมอเสน่ห์ยาแฝดกันดีกว่าไหมคะ
อืม ตายแล้ว อันนั้นเรียนขอว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายดีไหมคะ ตอนนี้เรียนว่าเราน่าจะเข้าทางพี่นันทพลเนี่ยจะเหมาะกว่า
อ๋อ
แต่แหม มนุษย์มันก็หัวแข็งซะเหลือเกินละสิ บัดสีบัดเลิงที่สุด ดูสิคะกลางวันแสกๆอย่างนี้ยังกล้าอยู่เนี่ย เอาไงได้การละ กลับบ้านเลยดีกว่าเช็คเลยนะคะ
กลับเลยเหรอคะ
อะไรนะครับ
คิดตังค์
อ๋อครับครับ รอสักครู่นะครับ
เออ สมรสคะ เออสามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
อืม ค่ะ เอ่อของเดียน พันกับสี่สิบบาทนะคะ อ้าว ก็อะไรต่ออะไรมันยังไม่สำเร็จสักอย่างเลยนี่คะตอนนี้ใครกินใครก็จ่ายก่อนก็แล้วกันนะคะ อ่า ของคุณนันก็ สองพันเก้าค่ะพอดีเลยช่วยติ๊บให้หน่อยนะคะ สองพันเก้าค่ะ ไม่ติ๊บเหรอคะ
หมดเศษค่ะ ไปค่ะ
อุ้ย
ประตูหลัง
ข้าววันนี้ อาจจะไม่อร่อยเหมือนเมื่อวานนะ
หมายความว่ายังไงคะ
เมื่อวานไปทานข้าวกับหมอวัดมารู้สึกยังไงบ้าง นุชอย่าลืมนะ เขาเป็นแฟนของโสมิกา
อาชญาเนี่ยแหม นุชนี่ไม่ใช่สาวน้อยที่มาเจอหนุ่มๆปุ๊บก็ หวั่นไหวนะคะ แต่อนาคตน่ะแน่นะ
ที่แสดงว่านุช นุช อาบอกนุชก่อนนะ อาไม่ชอบให้นุชคิดอะไรแบบนี้
ทำไมล่ะคะ
อาห่วงนุช อารักนุช รักมากด้วย แล้วก็รักมานานแล้ว นุช นุชนุชนุชเดี๋ยวนุช
ปล่อยแขนด้วยนะอาชญาอย่ามาทำอะไรน่าเกลียดที่นี่นะ
แล้วที่นุชวิ่งหนีอาออกมาทิ้งให้อานั่งอยู่คนเดียวเนี่ยไม่น่าเกลียดหรอ
ก็อาชญาทำน่าเกลียดก่อน
นุช อารักนุช รักมานานแล้ว ไอ้การที่อาพูดความจริงกับนุชเนี่ย มันน่ารังเกียจนักเหรอ
โถ่อาชญา อากับนุชแล้วเราเป็นญาติกัน อาเป็นอาของนุช
แต่อาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง นุช อารอมานานแล้วนะ รอที่ให้นุชมองอาอย่างผู้ชายที่พร้อมจะเป็นเพื่อน เป็นแฟน หรือเป็นคนรัก อาจจะไม่ยอมให้ผู้ชายหน้าไหนมาแย่งนุชไปจากอาหรอก นุช นุชบอกอามาดีกว่าว่านุชรู้สึกยังไงกับอา ตอบจากใจจริงนะ
นุชไม่มีคำตอบอะไรจะให้อาหรอกค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ ใจเย็นๆเราเริ่มต้นใหม่ก็ได้ สมมติว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเลย แล้วเราก็กลับมาเป็นเหมือนเก่า นุชจะพยายามลืมทุกอย่างให้หมด
ไม่ อาไม่ต้องการให้นุชลืม